นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารมูลนิธิ กำหนดเข้าพบนายดิษทัต โหตระกิต เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อมอบของขวัญวันเด็ก แด่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประกอบด้วย สมุด ดินสอ ดินสอสี และไม้บรรทัดจำนวน 180,000 ชิ้น นำไปแจกจ่ายให้แก่เด็กเยาวชน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ณ ห้องสีฟ้า ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยในวันอังคารที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย ดร.สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นางสิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการคณะกรรมการ และผู้บริหารมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบชุดของขวัญวันเด็กให้กับเด็กนักเรียนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวม 150 โรงเรียน เพื่อให้เยาวชนได้นำไปใช้ในห้องเรียน โดยมีผู้แทนของโรงเรียนเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้มูลนิธิได้จัดให้มีมาตรการการป้องกันโควิด-19 อย่างเข้มงวด